สวัสดีครับนาแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับคลิปของวันนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่แปดนะครับพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับวันนี้นะครับนัดก็มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับสองรายการนะครับก็จะเป็นพี่แดงแรงฤทธิ์กับพี่ส้มจี๊ดนะครับก็วันนี้ก็มียันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที แล้วก็คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ครับเรามาประชันกันครับระหว่างรถสามสูบกับสามสูบนะครับต่างค่ายนะครับว่าการทำงานของเขาจะต่างกันยังไงแล้วก็ระบบนะครับความแตกต่างนะครับจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับก็ราคาเดียวกันครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับมาดูนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมก่อนเลยนะครับแล้วก็มาดูสภาพรอบคันกันนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับตัวนี้น่าจะรถจดทะเบียนนะครับประมาณปีห้าห้านะครับล้อเล่มล้อเล่มอยู่ประมาณสามสิบวันนะครับตัวนี้นะครับล้อเล่มเอกสารชุดโอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำงานให้ดูก่อนนะครับเครื่องติดง่ายนะครับ ไปดันครับ ดูหางครับ วันนี้เราจะรีวิวการทำงานให้ชมก่อนแล้วก็มาดูเครื่องดูระบบรอบๆคันกันนะครับ ผมจะฝากไว้ที่สองไฮนะครับพร้อมกับโฟวินนะครับ ครับแรงดีครับตัวนี้นะครับเครื่องแน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับระบบของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ Direct Injection ครับเป็นระบบโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบเกียร์จะเป็นนะครับแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานดันครับ อันเกียร์ที่ผมใช้นะครับก็เกียร์สองไฮนะครับ แล้วก็จะฝากโฟวินไว้ครับ อ่านะครับนี่เราเทียบรุ่นเลยครับกับยันม่าสามสิบเก้าแรงครับอ่า นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ power นะครับเบานะครับหางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับตัวนี้ผมจะเกาะเป็นหางห้านะครับเป็นหางห้านะครับ ของ ซี เอ็ม ที ให้นะครับเป็นของยันม่านะครับอ่านะครับระบบยกเร็วนะครับ ทีนี้มาดูระบบรอบคันนะครับอ่าผมพาดูรอบคันนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ สีคันล่างนะครับไม่ผุนะครับ รอย คิว ซี Mark หัวน็อตนะครับอยู่ครบนะครับทุกจุดนะครับตัวนี้ ลูกปืนล้อนะครับแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับตัวนี้นะครับราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเราแถมท่อซิ่งให้เราแถมหน้ากากให้นะครับใส่ชุดเต็มนะครับแต่สีไม่มีการปรับแล้วนะครับสีสันเดิมๆสวยอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะดูเครื่องยนต์นะครับทีนี้ อ่า เครื่องยนต์นะครับแบตก็เป็น เอฟ บี ครับแบตใหม่นะครับแบตก็ยังโอเคอยู่ครับสายไฮดรอลิกนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับตัวนี้นะครับอ่า ลูกหมากนะครับอีกหนึ่งข้างนะครับ ดูสภาพไปรอบๆคันนะครับ ยางหน้านะครับยางหน้าเดี๋ยว ซื้อใน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่ด้วยนะครับยางหลังก็ยังพอได้อยู่ครับยางหลังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีกระทะล้อนะครับสีเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ mark เดิมนะครับ อ่ะดู นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับเครื่องดี นะครับตัวนี้ นะครับชุดห้องโดยสารนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ชั่วโมงครับ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แผ่นหลังคาก็มีแตกบ้างนิดหน่อยครับ มาดูนะครับไล่ๆดูเลยครับชุดท้าย นะครับ ชุดหูช้างนะครับด้านหลังนะครับสวยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เอ่อเพา พี ที โอ นะครับเพา พี ที โอ เต็มนะครับเพา พี ที โอ เต็มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับหางสวยครับตัวนี้ได้พร้อมกับหางห้านะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับไม่แตกนะครับ ก็จบไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้นะครับน่าจะรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็รอเล่มนะครับสามสิบวันทำการนะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถพร้อมขายพร้อมใช้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมคันที่สองเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที กันครับ อ่ะกับคันที่สองของวันนี้นะครับก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับตัวนี้ก็รอเล่มเหมือนกันครับรอเล่มประมาณสามสิบวันนะครับก็รถจดทะเบียนนะครับปีห้าหกนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมก่อนก่อนที่จะให้ดูสภาพรอบคันนะครับ คันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ สามพัน กับ เก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ อ่าระบบของคันนี้นะครับระบบคร่าวๆจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ synchron shuttle เข้าข้างพวงมาลัยนะครับเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับสามสิบเก้าแรงม้าครับฟังเสียงนะครับสตาร์ท เครื่องนิ่มครับ ยันม่าถ้าเร่งแล้วเครื่องดีนะครับเร่งขึ้นแล้วควันจะหายครับตัวนี้นะครับ ยางสวยนะครับยางสวยสี่เส้นเลยนะครับอ่าราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันครับสีสันเลี่ยมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองไถให้ดูกันหนึ่งรอบนะครับ ฝากไว้ที่สองไฮครับ ไป พอดีหางไม่ได้ตั้งนะครับไม่ได้ตั้งหางไว้นะครับ อ่าเข้าเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถครับ นะครับเสียงง่ายๆครับตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้ดูระบบ four wheel ครับ พวงมาลัยก็จะเบานะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power แล้วนะครับ อ่าผมลอง four wheel ให้ดูนะครับ นะครับจมเลยครับตัวนี้นะครับ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ มานะครับ ตัวนี้ก็มาดูองค์ประกอบครับ ครับเรารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมอย่างชัดเจนครับเผื่อลูกค้าอยู่ทางไกลนะครับได้ตัดสินใจได้นะครับ ลูกปืนนะครับแน่นนะครับ ลูกหมากนะครับแน่นทุกจุดนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่คือล้อหน้าด้านขวานะครับ ล้อหน้าด้านซ้ายครับ แน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับอ่าลูกหมากแน่นทุกจุดนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับท่อนคลัตช์เดิม คิว ซี Mark ปั๊มอยู่ครบนะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ให้นะครับ นะครับเครื่องสวยนะครับ มาดูนะครับ ทางปั๊มอ่ะเปิดฝาหม้อน้ำครับ ตัวนี้นะครับ อ่ามาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องดีนะครับ ไม่ไอนะครับ ตัวนี้ก็ยังเครื่องเดิมครับเครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ ราคานะครับดูดูอ่าชั่วโมงการทำงานครับ สามพัน สิบเก้าชั่วโมงนะครับใช่ไหมสามพันสิบเก้าชั่วโมงนะ อ่านะครับ สามพันเก้าสิบสองชั่วโมงนะครับสามพันเก้าสิบสองชั่วโมงนะครับ หาดูแป๊บนะครับสีแป๊บนะครับ ใหม่ๆนะครับตัวนี้สีแป๊บนะครับทองเมี่ยมอย่างดีนะครับสีสันนะครับเดิมสวยๆนะครับ นะครับ สติกเกอร์นะครับใหม่ๆนะครับหลังคานะครับไม่แตกนะครับตัวนี้แล้วก็สีสันห้องโดยสารครับไม่มี รอยถลอกนะครับ มาดูด้านท้ายครับ ตัวนี้ผมจะเกาะเป็นหางหกนะครับให้ลูกค้านะครับเป็นหางหก ชุดท้ายมีไฟสปอตไลท์ครบนะครับระบบไฟต่างๆนะครับ นี่สีสันครับ นี่เพลา พี ที โอ นะครับเต็มนะครับ แขนหลังชุดท้ายครับสวยนะครับ รูนะครับสวยเหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับมา ตัวนี้ก็เป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับระบบการทำงานแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับระบบเดียวกันกับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ครับตัวนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้าตัดสินใจนะครับราคาเดียวกันนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ยกหูเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับหรือสามารถเข้าทดลองขับได้ที่ร้านนัทแท็กเตอร์นะครับเรามีหน้าร้านสามฝั่งนะครับอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีเส้นออกมาถนนวาริชภูมิครับจับ จี พี เอส มาง่ายๆครับที่ศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับห่างจากหน้าศูนย์คูโบต้าแค่สามสิบเมตรเท่านั้นนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือนะครับก็มองเห็นนะครับวันนี้ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ถึงแสน sub ด้วยครับขอบคุณครับ